วก,ก,ก,กิน,น,นของบ้านเฮามันมียู่สมองสุบอนซิขึ้นเขาลงหวยในป่าในทงไห่ทงนาไทยบ้านกะหามาอยากมากินกันได้ทุกฤดูกาลยามงานบุญงานหับแขกเพื่อนกระพ้ากันเฮ็ดแนวกินบ้านเฮาต้อนฮับพี่ฮับน้องแนวกินบรรดาหลายยางไก่เป็นเมนูหลานอาหารแห่งห่วมกันกินแห้งแทบหลายแนวกินหลายยางกะไก่เป็นแนวกินโฮมค้นเอิญโมเอิญพวกมากิน แนวกินหลากหลายย่างไก่เป็นหน้าตาภาพแทนวิถีชีวิตของไทยบ้านเฮาเป็นภาพแทนความทรงจําในวัยเด็กบ่าวาเวลาสิพานไปโดนปานใดเฮากับโกบเคยลืมมักคนละย,ย่างต่างคนละพื้นทีกินไผ่กินมันมักไผ่มักมันแต่ผมเสื้อว่าแต่ละคนกินแนวกินตามพื้นเพสทินฐานแสบคนละแบบเฮ็ดกันคนละวิธีรุงแตกตั้งกันบ่งบอกรสชาติประจําทินกินแสบของไผ่ของมัน ภาาเหนือเห็ดกินแบบนั่นภาคใต้เห็ดกินแบบนี้ผ่ากลางตะวันออกกินต่างกันเฮากินน้ำกันได้